เฮ้ยวันนี้เบื่อเบื่ออยากเปิดซองสุ่มฟุตบอลอะ
แถวนี้มีไหม
มีเหรอ
มีปะอุ้ย
เฮ้ย นี่เฮ้ยซองม่วงก็ร่วงได้ปะเนี่ย
โอ้โหอย่างนี้ต้องไปลองดูหน่อยแล้วมะ
ต้องจัดอะ
ต้องจัดแล้วต้องดูแล้ว
อยากม่วงแต่อยากได้ลายเซ็นอะมันลุ้นลายเซ็นได้ปะวะเนี่ย
น่าจะได้นะถามพี่เป็ดไหมถามพี่เป็ด
จริงเหรอ ไหนไหนลองลองดูเองก็ได้ไหน
เอาเองเลยเหรออุ้ยซองนี้เลยเหรอคุณเอาซองนี้เลยเหรอ
นี่ ใช่ซองแรกเลยเขาบอกว่าหนึ่งซองมีหกแพ็คหนึ่งแพ็คการันตีใบ run refractor หรือ insert ต้องไปลุ้นกันแต่เห็นว่าซองนี้เนี่ยสามารถลุ้นลายเซ็นและลุ้นได้ยันมันออกมาเลยนะ
อืม
ไหน
ลองไปเปิดเลยไหม
ให้คุณเปิดเนี่ยตอนนี้เลยตอนนี้เลยสดสด
เอาตอนนี้เลยเหรอ แก่ไงนี่
<laughs> แกะไง
แก่ไงอ่ะ
นี่ไงแกะข้างบนเนี่ยคุณไม่คุณใช้กรรไกรตัดดิ แกะได้ไหมเนี่ยแกะยังไงนี่ <laughs> ยังไง
ถามพี่เป็ดก่อนพี่เป็ดครับอันนี้แก่ยังไงครับฉีกได้เลยปะกรรไกรดีกว่า
คุณ ไหนเนี่ย ยังไงคุณจะได้ลายเซ็นไหมเนี่ย
ผมว่าน่าจะได้นะ
จริงเหรอ เฮ้ย
อุ้ย
มาแล้วโหคุณ
อุ้ยข้างหลังฟึบพลิกมาก่อนได้ใครบ้างเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย ใครเนี่ย
คนแรกเป็น
บัวแมนเอ้ยช่วยให้กล้องดูด้วยดิใครเนี่ย
จูเล่นอาริกราซาบาราก้าน้องของอันนี้ปะเนี่ย
ไม่ใช่นะไม่รู้ดิ
ไม่ใช่
บัวแมน
นี่ก็โบแมนเหมือนกันเป็น
ใครอะ
พาเวลซุกเหรอ
ไหนขอดูดิ
ไม่รู้อ่ะ
ชื่ออะไรอะซูเออเช็คอุ้ย
อุ๊ยอ่ะทำไมมันกลับหลังอ่ะ
เฮ้ย ใบรันเหรอ
ลันลัน
รันเหรอ
ใครเป็น
เอาดิ ไหนเป็นใครวะน่ะ
ทิโมทิโมธีชัตเลอร์เหรอ
ทิโมธี จากแฟรงก์เฟิร์ตเหรอไหน
ไอแทร็กแฟรงก์เฟิร์ต
ไหนขอดูทีรันเท่าไหร่อ่ะ
รันสองร้อยห้าสิบ
ไหนไหนมองไม่เห็นโหคุณบังเลขอ่ะ
อู
อยู่ข้างหลัง้นี่เฮ้ยเราได้ลายเซ็นเฉยช่วยดิ
งงงง
ก็
แล้วก็ต่อไปเป็นมิเคลเบเกอร์อู้
ว้าวอะไร
นิโก้วิลเลียม
เอาดีๆ
ผมชอบผมชอบตอนนี้
บินเบาบินเบานี่มีข่าวกับทีมดังด้วยนะ
แล้วก็โรมาโนชมิด
ใครอ่ะ สมิธอ่ะหมดแล้วหกใบของเรานะประมาณนี้นะครับใครสนใจซอง
ประมาณนี้ครับ อืม พี่เป็ด
ม่วงและอยากได้ลายเซ็นแบบเราตะกร้าส้มเลยเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดหัวใจด้วยนะโชคดีปะเนี่ย
จัดไป ลายเซ็นออก ลายเซ็นออกเฉย
เออลายเซ็นออกอ่ะมาดิใครใครอยากได้ลายเซ็นแบบนี้มาจัดกันได้ใช่ไหม
เจอกัน เช่นเลย